สเรล็เรียบร้อยค่ะน่ากินหรือเปล่านี่ไมตตาเทียไปเบรงเดอร์ถ้าเป็นขนมอันนันนะที่ไซฟอมหน่อยหน่อยก็จะประมาณํามน้ส่วนฐานนี่ก็จะประมาณํามนเนอจานี่แหละเด็กหน่อยเขาอยากกินไม่ตตาก็เลยท้ำให้เขากินเป็นคุกคลอดครอดกับไปเลยยนะจอนี่นะคะ่ะเป็นเค้กจอกรกรแเล่ไปเลยสงส่รินะ่น่อยอยากระบายสีพี่น้อง มาสมบายกับค่ะกิจกรรมทับกับลูกน้ำจะให้เวลาให้ลูกน้ำเราจะเนาะนี่แหละชีวิตไม่ตายกับลูกๆกับ <c oughs> มีกันซนีกับเห็ดน,น้ำกันโอเคหนูจะมั่วละโอเคแล้วแม่ถ่ายมาลีนาเขมีความสุข มามาอยากให้ท่านผู้ชมมาก,กินน้ำเล่ยมามาโอเคโอเคลีน่าอยากให้แม่ช่วยอ,อืเราจะทำอะไรล่ะมัดยืดตัวรู้แะเมื่อหนึ่งแม่กับจับกองอยู่เนี่ยนหนุกอันตรเด้ออืมลน่าชูมาม่านี่น่าชูสนานะอ่ะหนูเจ้าสีแดงอ่ะ ฮะแมรินมาแล้วมิลวอเมียมัวละแมรินเยอะแมรินมัวแล้วเลยลูกมัวแล้วอเยอะอะแรมบีบีแคมโอเคแมรินดูมสสิตเอเนี่ยลูกเมองไม่เห็น อ๋อม ja, mm. mm ันะสิต้น er, ี่อเนัลอรบีมาลอรบีสีเหลืองไม่ใช่หมดแล้วบ่นี่ยคุณต้องคลัมาขูกองถกตองกต้กอกต้องถูกต้อต้อ้องถูกต้อง้อ้องตอกอ้องถูองถูก้องต้ออูก้กตอูกูกกอ Oh. <laughs> Mama, kan mm. Okej, okay, vänta. Okay, nu kommer en gröna. Så. Mamma, en grön bil! Dina där, mamma. Vänta, vänta, vänta. vänta. Snälla mamma. Åh oh, nej. Nej, mamma. Mm. Det är min. Mm. Snälla. Mm. โอ้ยเบนต์าลีน่ะมาม่แม่แมามาแม่นม่แม่แม่ม่แม่แม่าม่แม่แม่แม่าอ่แม่แมดแม่แม่แม่แด่แ่แม่แม่แม่่แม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 ่แแม่แม่แม่มีแมวแม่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 แมม่แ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 ม Mm. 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 Den kommer inte ut ju. Jag. Jag Tikami avglo. Mamma, gul röd. Dina pipus. Vänta lite. Okej, okay. så. Okay. Du får trycka på den här röda, Melvin. Du kan måla här eller där. ว่าวิลโลหอดอนนีนะน,น่ะหาดินในนาบ,บูโอ้ในนากแกนเขทอสีขาวด้วยสีขาวไม่ออกกะโหลกแม่ว่าไงโอ้บอยบอก Mamma, kom hit. Ursäkta, nu är det lördag. Jaaa! Mamma, en vit bil! Det är ögon, Melvin. Nej! en vit bil! โอเคดี okay, ๋ยวแม่ตัดก่อนแม่วิญอยากได้ให้แม <Mama, S 1> mm ่ระบายเป็นรถวาระบีแม่แมัแมี่เขานันม่ม่นันเอระบีแม่แม่ไรบไ่อนแม่มันเอระบีระบียินดต้อน Mm. Nu den. Ja. Yeah. Nina the har ju den. Och รถบินรถสีแดงเพิ่อนแมรวินเอารถสีแดงมีกินใจนอจ้าสีนี่นี่น้ำาบินเลียนะ่อล้ลูกนี่นาเกล็มามหานี่นาเกั็โอ้ยแ่บินหอยเป็นโซลระโซลที่ร้อนหรือฮาร์ทฮาร์ทสีมันสีมดแล้วลูก แม่ทำเป็นดอกไม้ให้ลีน่าดีกว่าเอาดอวาวเลลาเอแม่ลาเมมาวิเน ี่นะฟลาวดอกไม้ของลีน่าสวยจังเลยเมนวินมีซะเมนวินหอล้าเลซ่เอ่อดออกลูกหน่าแดนออโซ่หุ่ลโซนนี้น่าหล่าลโซอันนั้นพ่มามาเยอะซะไห้ฮอละโซ่ีนวันนี้นะาอ่ละซ่เีท่านผู้ชมดูยังว้าของลีน่าละสู I'm sí, ah. So hold yeah. So okay. Picture, Picture.